ลงแรกพร้อมนะ
พร้อมค่ะ
โจทย์มาครับ
เธออยู่สูง แสนไกลจากตรงนี้ ฉันเข้าใจดี
ร้องต่อไป
เราต่างกัน
ร้องต่อไป
ร้องต่อ
แต่บังเอิญ เธอมีหัวใจ ให้ฉัน เรารักกัน
เรารักกัน
ฉันโชคดี
โชคดีที่ที่มีเธอฉันโชคดี
สิบวินาที
ฉันโชคดีที่มีเธอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้
โชคดี
ร้องต่อไป
สิบวินาทีฮะสิบวินาทีฮะ
ฉันโชคดี
ชื่อเพลง
ฉันโชคดีอะไร
แม่
รักเธอ
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ยังโชคดี
หมดเวลา เอาล่ะมีเวลาในการตอบ
เพื่อนผมรู้ตั้งแต่ดนตรีขึ้น
สิบวินาที
เร็วเร็วเร็ว
สิบวินาที
สิบวินาที
สิบวินาทีเร็ว เร็ว
ดาวประดับฟ้าครับ
ดาวประดับฟ้าดาวประดับฟ้าถูกต้อง
แค่รออยู่ตรงนั้นจะปีนขึ้นไปหา ไม่ต้องลอยลงมา อยู่บนฟ้านั่นแหละดีเป็น
ดาวประดับฟ้า
รอคนรักจริงคนนี้ต้องมีสักวัน จะไปให้ถึงที่ตรงนั้นไปอยู่เคียงข้างเธอ
เจและพอยขโมยคะแนนไม่ได้ฮะนำไปก่อนหนึ่งศูนย์จ้า
แต่ว่าดิฉันตื่นเต้นมากเมื่อกี้สำหรับคนสองคนนี้
ทำไม
เขาลีลาเยอะเหลือเกินแล้วมันก็แค่สิบวินาทีโอ้นี่ผมรู้เออแต่ตอบที่ตอบอะไรมันยังไม่นะตอบสิ
เมื่อกี้เตะตบน้ำมูกแทบไหลเลย
แล้วคุณจะเป็นเดือดเป็นร้อนแทนเขาทำไม
เออดิฉันก็ตื่นเต้นไปทุกเรื่อง
เงินรางวัลที่เขาได้ให้คุณเหรอ
ก็อินไปด้วยไง
ก็อินไปด้วยแล้วก็อยากให้คุณอายเขา
เออคุณตื่นเต้นแทนเขาไปเลยผมตื่นเต้นแทนคุณสองคนมากกว่า โดยเฉพาะคุณน้ำตาลเนี่ย เพลงต่อไปผมจะแอบเดินไปกระซิบข้างหูก่อนนะครับ
ไม่ได้อันนั้นเขาเรียกโกง
ทำไมยายเขาต้องขัดขวางความรัก
ขัดขวางความรักเลยเหรอ
ใช่อ้าวเพลงต่อไปเลยไหมล่ะ
เพลงต่อไป
แหมรีบเลยนะเพลงต่อไปเดี๋ยวของฝ่ายชายเขานะ
พร้อมนะ
ครับผม
ดนตรีมาครับ
เพราะอะไร เธอจึงทิ้งฉันไป ฉันทำให้เธอผิดหวังฉันทำให้เธอเจ็บช้ำมากมายขนาดไหน
สิบวินาที
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อเช้าคุณทำอะไรมาตอนนี้
สิบวินาทีแล้วแล้วไปไปอยู่
คุกเข่าครับ
คุกเข่าคุกเข่า
คุกเข่าครับ
ถูกต้อง
ฉันกำลังขอร้องวอนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้ประนมสองมือขึ้นกราบกรานเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์จากคนมันหมดใจแต่ถ้าคุณเธอยังรักยังห่วงใยและชาติของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย
คุกเข่าฮะตอนนี้เจและพลอยนำเป็น สองศูนย์ แล้วจ้า
เพลงโปรดเพลงโปรด
เวลาเวลามีเพลงกลับมาฝั่งผู้ชายคุณมีเพลงที่มันยากกว่านี้ไหม
นั่นน่ะสิ
ข้อนี้ง่ายมากเลยนะคะ
เอาแบบเพลงที่ขนาดที่ผมจะร้องเองผมยังร้องไม่ได้เลยมีไหม
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
เอามันง่ายเกินไป
มันง่ายเกินไป
มันง่ายเกินไป
ใจใจเราเนี่ยไม่ไม่ซื่อตรงเราเอ็นเอียงแล้ว ใจเราเอ็นเอียงแล้วเนี่ย
ก็ดิฉันบอกแล้วเขาเอ็นมาทางนี้สุดๆเลยอ่ะ
เธอก็แหม
ข้อนี้เป็นฝั่งของสาวๆบ้างน้ำตาลกับพี่ก๊อตจีนะแต่ว่าข้อนี้ห้ามพลาดถ้าพลาดแพ้ทันที
อ้าวอย่างนั้น
เออหมดสิทธิ์ชนะ
ไม่ได้นะคุณต้องเอาให้ได้นะ
ออกตัวไว้ก่อนเรื่องเพลงไม่ค่อยถนัดถ้าเรื่องผัวอาจจะถนัดนะคะ ไม่ใช่เฉพาะดิฉันด้วยน้องสาวของดิฉันด้วย
รอพี่บี้มากระซิบอยู่นะคะ
ท่าทางคุณสุยิ้มมีความหวังมากเลยนะครับ
เอ้ยน้ำตาลว่าไงนะจ๊ะ
รอพี่บี้มากระซิบอยู่นะคะ
มีใครหนึ่ง
ลองดูลองดูว่าไม่จับแล้วจะไปถึงไหน
พร้อมเลย
ปล่อยเขานิดนึงช่วงนี้เขาโสดอ่ะ
เออใช่
ปล่อยเขานิด
ใช่สิผมโสดแต่คุณมีสามีแล้ว
ก็โอเค
ทำหน้าดีใจด้วยเอ้ยมีแล้วมีแล้ว
เหนือเหนือ
ภูมิใจทำไม
ภูมิใจภูมิใจเพลงนี้ยุคไหนเพลงนี้ยุคไหน
เพลงนี้นะก็แค่ได้ยินชื่อนักร้องก็รู้สึกถึงความอร่อยแล้ว
นี่เขายังใบ้ด้วย
พร้อมนะฮะข้อนี้ห้ามพลาดถ้าพลาดแพ้ทันที เพลงมาฮะ
เห็นใครๆเขาบอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆก็บอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตายผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยปิดตัวผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัว
สิบวินาที
คุณและคุณเท่านั้นคุณเท่านั้น
คุณและคุณเท่านั้น
คุณและคุณเท่านั้น
ถูกต้อง
ก็คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาเป็นคุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง
คุณละคุณนะ
ง่าย
สบายสบาย
อยู่บ้านก็ร้องออกบ่อยคุณบี้ร้องผิดซะด้วยซ้
ำร้องคุณบี้ร้องผิดเหรอ
คุณบี้ร้องผิดซะด้วยซ้ำ
ยังไงคะแม่
เขาร้องว่าคงไม่มีผักกาดถ้าคุณไม่ไปตลาด
อ๋อ
เชื่อคุณลองร้องใส่ทำนองดู
อ๋อ คงไม่มีผักกาดถ้าคุณไม่ไปตลาดคงจะต้องอยู่บ้านอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้ก็ร้องได้เลยอย่างนี้ เฮ้ย
โอ้เป็นผู้เชี่ยวชาญในวงการเพลงนะนี่
แน่นอนแน่นอน
อ๋อเหรอ เมื่อกี้ตอนที่คุณน้ำตาลบอกว่าคุณเท่านั้นเนี่ยพอตอบผิดใจผมแวบไปเลย
ทำไม
ใจหายเลยอยากให้เขาตอบถูก
ค่ะหนูหนูหมายถึงว่าคุณเท่านั้นละค่ะคุณเท่านั้นละค่ะ
อยากให้
เฮ้ยเฮ้ยมีเรื่องพวกเรามีเรื่องพวกเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว